สายบันเทิง ครัวน้าราม น้าราม มะแลงนี่มีหัวมะเมือแดงแน่ หัวมะเมือแดงจึ่งขึ่ง ลู่ครับ เรื่องลาบเรื่องลู่อ้ายสู้บ่ถอย ลู้หมูหันแล้วครับ น้าราม ปุ๊สูนบุญ ลู้หมู ลู้หมู เจ้านี่ลำไหนวะ ซื้อเข้ามาครับ บ่ทันได้ดังไฟ กำไรหันๆ อ้าว เรียบร้อยครับ ยกไปเสิร์ฟเลย โอ้โห ขนพริกมันแตกๆ กัน ลู้หมู เหมาะขนาด นี่มันชุด สองชุด ยกไปเสิร์ฟครับ หัวมะเมือแดงจึ่งขึ่ง ครัวน้าราม น้าราม ว้าว วันนี้ฮ้อนคือ วันนี้เปิดพัดลมบังบึงขนาดนั้นขอละ ทำไมมันร้อนอย่างนี้ มาเด้อ กิ๋นลู่ครับ หัวมะเมือแดงจึ่งขึ่ง ปั้นข้าวแน่นๆ จ้ำมือ หัวมะเมือแดงจึ่งขึ่ง อร่อย <laughs> อร่อยเลย ฮักแคบหมูแท้ อื้อหือ อื้อหือ อร่อย กิ๋นลู่ผักมันต้องถึงครับ เหมาะ หอมน้ำกระเทียมดอง อื้อหือ อื้อหือ อร่อย ผักตึม อาหารหน้าคนเห็นไหมเนาะ อื้อหือ เหมาะขนาดแมลงนี่ เอาเนื้อลู่เด้อ ลู้หมูเด้อ อื้อหือ อื้อหือ เหมาะ เหมาะสามกำ <laughs> ผักกับตึม หอมบัว หวานมาก ปั้นข้าวแน่นๆ โอ้ บ่หัน กะหล่ำ มา <laughs> อร่อยเลย น้าราม น้าราม กำไรหันหัน